ความฝันมีกี่แบบ หากจะกล่าวเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันนั้น ผูกพันกับสังคมไทยมาอย่างช้านาน หรือแม้แต่ฝรั่งมังค่าก็เช่นกัน แม้ความฝันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับความเชื่อเป็นเสียส่วนใหญ่ ในทางพระพุทธศาสนาก็ได้กล่าวถึงเหตุแห่งฝันไว้สี่ประการด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง ฝันเพราะธาตุกำเริบ หรือที่เรียกว่าความฝันธาตุโคภะ เกิดจากธาตุในร่างกายแปรปรวน อาหารไม่ย่อย สุขภาพไม่ดี ท้องเสีย อาจเจ็บป่วยหรือเพิ่งหายป่วย ทำให้จิตแปรปรวน เกิดความคิดมาก ฟุ้งซ่าน หรืออาจคิดจิตปรุงแต่งไปเอง ในขณะที่นอนหลับจึงฝัน ทำให้เป็นความฝันแบบนี้ อาจจะจำได้บ้างหรือไม่ได้ ไม่แม่นยำ ถือว่าจัดเป็นลางบอกเหตุไม่ได้ เนื่องจากธาตุในร่างกายแปรปรวน จึงทำให้ฝัน ฝันในลักษณะที่สอง นั่นก็คือ เรียกว่าฝันเพราะจิตนิวรณ์ หรือฝันเพราะจิตอาวรณ์ ฝันลักษณะเช่นนี้ก็เชื่อถือไม่ได้ ความฝันลักษณะเช่นนี้เกิดจากการคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งบ่อยๆ หมกมุ่นกับเรื่องนั้น มีความกังวล หรือตัวเองมักพูดถึงบ่อยๆ ใจจดใจจ่อในเรื่องนั้นตลอดเวลา จึงเก็บเอาไปฝันเป็นเรื่องราว แต่แท้จริงแล้ว การฝันแบบนี้ไม่มีสาระ เชื่อถือไม่ได้ เนื่องจากเป็นการฝันถึงอารมณ์ที่ตนเคยผ่านมาแล้วนั่นเอง ฝันลักษณะที่สาม ฝันเพราะเทพสังหรณ์ ฝันเพราะมีเทวดาเทพยดามาดลใจ หรือเรียกว่าเทพสังหรณ์ บางครั้งเทวดาต้องการมาบอกอะไรบางอย่าง จึงมาดลใจให้ฝันเป็นเรื่องราว เช่น บางครั้งจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น เทพพยดาเจ้าภูมิเจ้าที่เกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้ จึงมาเข้าฝันบอก ความฝันแบบนี้หนาพอเชื่อถือได้ ถือว่าเทพพยดามาเข้าฝันบอกให้ระมัดระวังตัว หรือจะแจ้งข่าวให้โชคให้ลาภก็ได้เช่นกันนะ และฝันอันสุดท้ายข้อที่สี่ ฝันเพราะบาปและบุญที่เรียกว่าฝันเพราะบุพนิมิต อันเกิดจากอารมณ์ที่เกิดจากการกระทำที่เป็นอำนาจแห่งกรรมของกรรม เป็นอารมณ์ที่เกิดจากมโนทวาร เป็นกรรมหรือบุญที่เคยสร้างสั่งสมมาแต่อดีตชาติใดชาติหนึ่ง หรือแม้แต่ชาติปัจจุบัน แต่ถูกเก็บเอาไว้ในใจ จนกระทั่งเข้ามากระทบจิตใจ กลายเป็นความฝัน ซึ่งถือว่ามีพลังมาก บางเรื่องก็เป็นเรื่องจริงขึ้นมาได้ ทั้งดีและร้าย เราเรียกเหตุการณ์แบบนี้ว่าเป็นลางสังหรณ์นั่นเอง มันคือความฝันที่เป็นเรื่องจริง และมาเตือนให้เรารู้ล่วงหน้า เพื่อให้เราหลีกเลี่ยงระมัดระวัง แม้ว่าในบางครั้งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เราก็จะรู้ล่วงหน้าก่อนแล้วก็ตาม แต่เหตุเช่นนี้ก็มิสามารถทำอะไรได้ หากแต่การทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่เจ้ากรรมนายเวรก็อาจจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะ หากเขาอโหสิกรรมให้เรา และนี่คือเหตุแห่งฝันทั้งสี่ประการ จงตรองและพิจารณาดูเถิด สาธุ